ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเวลาเย็นนะท่านเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับท่านกับเราคำนาเกี้ยวในวันพุธที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็สาวไหมอยู่นะครับทุกท่านเร่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเย็นเราจะไปฟังสวดนะครับผมบ้านตาอีกนะครับผมเป็นคืนวันที่สามนะครับผม นะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้ก็วันพฤหัสนะครับท่านก็ดูว่าเออลูกสาวที่ พี่สาวที่อยู่อังกฤษนะครับทุกท่านว่าจะเดินทางมาถึงไหมนะครับท่านถ้าถึงเที่ยงคงไม่ทันนะครับทุกท่านเดี๋ยวรอดูก็อาจจะได้เอาเลื่อนไปเป็นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่า วันศุกร์เขาก็จะเว้นเนาะไม่เผานะครับผม ก็จะดูพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มาถึงก่อนสิบโมงนะครับท่านก็จะ ขึ้นเครื่องมาถึงไทยเรามาถึงบ้านนะครับท่านก่อนสิบโมงก็จะได้เคลื่อนศพไปช่วงบ่ายนะครับผม อันนี้เราก็สาวเหมือนเดิมครับท่านวันนี้ก็สาวอยู่ที่ประมาณสามกระด้งนะครับผมก็ ใกล้เลยนะครับทุกท่านใกล้เป็นความจริงและไหมเกือบเต็มกระด้งแล้วนะครับผมก็สาวรุ่นนี้นะครับผมน่าจะได้เต็ม น่าจะได้เต็มกระต่าใบนี้นะครับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะขอดหม้อแล้วนะครับทุกท่านเพราะว่ามันจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเอาก็เอาไอ้ ไหมขอดหม้อในกระในคุนะครับท่านมามาสาวใส่นะครับท่านนี่ครับผมหมดวันนี้เยอะอยู่นะครับผม ดักแด้มีแต่ตัวสวยๆนะครับทุกท่านไหมก็สวยงามนะท่านเพราะว่าโดยปกติแล้วรังไหมแก่นแบบนี้นะครับท่านมันจะมีปริมาณเส้นไหมนะครับท่านมากกว่า ไหมไอ้ พื้นบ้านทั่วไปประมาณเท่าตัวนะครับทุกท่านก็เลยได้ปริมาณไหมที่มากนะครับท่านแล้วก็เส้นไหมก็สวยงามอยู่นะครับท่านสำหรับพันธุ์นี้วันนี้นะครับท่านช่วงเวลาบ่ายนะครับท่านเขาก็นำพันธุ์พื้นบ้านมาเพิ่มอีกสองแผ่นนะครับท่านเพิ่มเติมจากไหมที่คำเพาะเลี้ยงเองที่เราเลี้ยงอยู่แล้วก็มีในส่วนของพันธุ์นางลายหรือเหลืองไพโรจน์เพิ่มอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมช่วงเมื่อกี้นะครับผมเมื่อสักครู่นะครับท่านเดี๋ยวเรานำเสนอให้ชมนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับท่านวันนี้แบ่งหน้าที่นะครับท่านแยกเคลียร์กระด้งนะครับผมไหมแล้วก็ไปเช็ดทำความสะอาดเขียงมอนแล้วก็ห้องเลี้ยงไหมนะครับเตรียมสำหรับเลี้ยงรุ่นต่อไปเพื่อที่จะนำขึ้นเขียงมอนนะครับท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำเขียงมอนออกมาตากแดดนะครับท่านจำนวนสองเขียงมอนแล้วก็เคลียร์ในส่วนของกระด้งแล้วก็จ่อเพื่อที่จะเตรียมไว้แล้วก็จะมีการเก็บรังไหมนะครับท่านในจ่อที่เพิ่ม นะครับผมรังไหมในจ่อเนี่ยมันจะมีแบบตัวที่ตายนะครับท่านติดจ่อเนื่องจากมันจะมีที่เราเก็บเข้ารอบแรกแล้วตัวใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นมอนหมุนผสมกันหลายหลายรุ่นหลายช่วงนะครับท่านเพราะว่า ไข่เขาแตกออกมาก่อนแล้วก็แก้มมอนมาท่านเลยทำให้ตัวใหม่นั้นมีหลายรุ่นเจริญเติบโตไม่พร้อมกันก็เลยทำให้มีตัวที่ทำรังบ้างไม่ทำรังบ้างก็เลยทำการรื้อออกแล้วท่านแล้วก็จะมีบางตัวที่อ่อนแอตัวเล็กๆก็จะตายคาจ่ออยู่แล้วทีนี้เราก็เลยเอาจ่อเดิมท่านมาใส่นะครับท่านมันก็เลยมันมีคราบเดิมติดในส่วนของจออยู่ที่จริงเนี่ยรอบสองเขาไม่ได้ตายอะไรเยอะมากนะครับท่านก็ได้ผลผลิตที่ดีก็ยังเหลืออีกประมาณสิบจ่อนะครับท่านที่ยังไม่ได้จกออกก็จะได้น่าจะได้รังใหม่อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก กระด้งอยู่เพราะว่ามันจะมีจอเล็กจอใหญ่เนาะปนๆกันแต่ว่ารังไหมก็แก่นอยู่นะครับทุกท่านก็คือใช้ได้นะครับผม ครับสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับท่านสวัสดีครับ